ยกขบวนอีโคคาร์แฮชแบ็กห้าประตู
ยกขบวน ECOCAR hatchback ห้าประตู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองคน
คู่หู
สายด่วน
ตัวป่วน
เธอโต้ ถือธงทำไม
เขาให้ผมถือ
เอาไปคืนเขา
มา
มาวันนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะกับยกขบวนรถ ECOCAR รถห้าประตูประหยัดน้ำมันนะราคาค่างวดผ่อนเริ่มต้น
ใช่ครับ
สี่พันบาทเท่านั้นนะคะที่นี่ที่เดิมบริษัททอโต้นั่นเองนะจ๊ะ
สี่พันบาท ทอโต้ ครับผมมา
มา และในส่วนของวันนี้
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูรถแฮชแบ็กห้าประตูครับ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทเท่านั้นครับ จะพาลูกความทุกท่านนี้ฮะที่สนใจหารถผ่อนสบายๆเดี๋ยวไปชมกันครับ
ไปค่ะ
มานะเริ่มที่คันแรกเลยนู่นอยู่นู่นนะครับนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทนะฮะ nissan มาร์ชตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล นะฮะรถปี สองพันสิบสอง ได้เป็นตัวท็อป
ใช่ แล้วจะบอกว่าคันนี้นะเป็นรถประหยัดน้ำมันที่ประหยัดสุดๆเลยก็ว่าได้นะเป็นรถขนาดเล็กแบรนด์ nissan นั่นเองนะ
ใช่ครับ ใช่ นี่ สีขาวมุก
จะบอกว่าเหมาะกับทุกช่วงวัย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา
ครับ
นะคะวัยเรียนวัยทำงานรถแม่บ้านส่งลูกไปโรงเรียนได้เหมือนกันเลยนะคะคันนี้ภายในนะลูกค้าได้เป็นตัวเบาะหนัง
ใช่ ใช่ เบาะหนัง
ใช่แล้ว
ตัวท็อป
ตัวท็อป
ตัว วี แอล ปี สองพันสิบสอง
ใช่ค่ะ
นี่
ปุ่ม Engine Start นะคันนี้นะคะ
อ่าครบเลยนะตัวล้อแม็กอัลลอยนะกระจกมองข้าง แอล อี ดี ไฟเลี้ยวนะ ภายในนี่นะ scuff plate nissan มาร์ชภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับพวงมาลัยนะฮะ เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับเครื่อง ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม Air Auto เกียร์ออโต้เป็นไงฮะเดี๋ยวเปิดกุญแจให้ดูนะฮะเดี๋ยวเปิด ให้ดูเลยนะครับนะคันนี้ก็เลขไมล์สองแสนสามนะนะครับ รถปีสิบสอง
กุญแจไม่มี
อ่ะนี่สามารถพับเบาะได้ด้วยนะเป็นตัวแฮชแบ็ก นะครับดึงตรงนี้นะดึงตรงนี้แล้วก็สามารถพับได้แบบนี้นี่สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับนี่ฝาท้ายด้านหลังนะเป็นไงพี่เก็บของได้เยอะมาก นะฮะตัวน็อตไม่มีขยับ นี่ครับป้ายทะเบียนหนึ่งห้าสองหนึ่งสวยๆแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดปลายท่อไทเทใส่มาให้เรียบร้อย
ไปพ่อไปไปป้อ
ปลายท่อปลายท่อ
ไปพ่อ
ปลายท่อไทเท สวยงามเป็นไงฮะนี่ครับค่าตัวอยู่ที่
สองแสนหนึ่งหมื่นบาท
สองแสน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับนะฮะผ่อนเริ่มต้น
ครับ
สี่พัน นะ
ใช่ผ่อนเริ่มต้นที่
นี่คันนี้
สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาสำหรับคันนี้และประเด็นสำคัญนะคะสำหรับเจ้ารถ
ครับผม
ECOCAR ประหยัดน้ำมันของทอโต้ของเราต้องบอกก่อนเลยนะคะน้อง จัดเต็มฟรีดาว
จะเต็มฟรีดาว
ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ
ใช่ครับนะอ่ะ
อ่ะ
ขยับมาที่สีแดงแรงฤทธิ์หน่อยไหมพี่
ไป
นะคันนี้เป็น Nissan Note ตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล เป็นตัวท็อป
ท็อปสุดเหมือนกันนะ
ท็อปเหมือนกัน
ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้
อ่าใช่
ปี สองพันสิบแปด แฮชแบ็ก ห้า ประตูภายในเป็นเบาะผ้าแล้วดีไซน์มาสวยหรูนะคะกับตัวเบาะผ้าสีดำ
ครับผม ใช่ สวยหรูเลย นี่
แล้วก็เดินด้วย เบาะขอบเบาะสีครีมกระจังหน้า
อ่าขอเบาะสีครีมเป็นไง
ดูกระจังหน้าก่อน
โครเมียม โครเมียมนะฮะไฟตัดหมอกมีให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีครบหมดได้เป็นตัวท็อปเลยที่สำคัญครับ ไมล์ห้าหมื่นโลนะล้อแม็กปัดเงา
ไม้ห้าหมื่นโลเท่านั้นนะ
อ่าล้อแม็กดำปัดเงาเป็นไง
กล้องรอบคันนะคันนี้
นี่ นะฮะได้เป็นเบาะผ้านี่ฮะเป็นลายของเขาเลยของ nissan นะครับนะแล้วก็มีโหมดการเล่นทั้งหลายมีให้หมดนะล็อกเลนโอ้โหนี่ถือว่าออปชั่นเยอะนะตัวตัวท็อปนะตัวปี สองพันสิบแปด ดูมีล็อกเลนให้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะครับนักในการชนด้านหน้านะครับเว้นระยะกระจกพับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction จอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เป็นไงฮะไมล์ห้าหมื่นหกพันโล นี่ครับห้องโดยสารนี่สามารถพับได้อีกแล้วเป็นไงตัวแฮชแบ็กพับได้เหมือนเดิมนะครับนะแต่จะกลางนั่งก็ได้จะใส่ของได้เยอะขึ้นนะครับนะด้านหลังก็โครงสร้างสวยๆเดิมๆนะตัวน็อตไม่มีขยับเลยนี่อีโคคาร์ของเรานะฮะคัดมาให้อย่างแจ่มวาวแน่นอนแล้วก็เอ้ยเอ้ยอ้าว <laughs> อ้าวกล้องหลังมีให้นะครับนะ Nissan Note ตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล นะครับสวยๆแบบนี้นะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ เท่าไหร่ครับพี่
ค่างวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะดอกเบี้ย
ห้าพันกว่าบาทเท่านั้น
จะบอกว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น
สองจุดเจ็ดเก้า โอ้โห
อ่ะ นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้แบรนด์ nissan ตัวท็อปสุดปีสองพันสิบแปด
ครับผม
เลขไมล์หลักหมื่นรถมือเดียวป้ายแดง
ใช่ครับนะถ้าสนใจก็จัดมาได้เลยคันนี้
นะจ๊ะ ค่างวด ห้าพัน
ใช่คันต่อไป
ไปกันต่อค่ะ
นี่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 สีดำสีดำใครหาสีดำอยู่ Nissan Note หนึ่งจุดสอง
คันนี้ได้ปีสองพันสิบเก้า
ตัววี
นะ
อ่าปีสองพันสิบเก้าได้ตัววี
เป็นตัวรองท็อปนะคะตัวรองท็อปปี
อ่า
สองพันสิบเก้า บอดี้สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะเลขไมล์
ครับผม ใช่คันนี้ โอ้โหไม่ถึงแสนนะ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้น
ไม่ไม่ถึงแสนนะครับนะท่านผู้ชมตัวไหนที่หาอยู่
ไม่ไม่ถึงแสนนะคันนี้
อ่าได้มีตัวท็อปให้ตัวรองท็อปให้สองสีนะครับค่าตัวแทบไม่ต่างกันนะนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันนะตัวรองท็อปนะครับนะสวยๆล้อแม็กได้ลอยนะครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะครับภายในดูภายในหน่อยนะครับนะภายในเป็นเบาะสีเดียวกันเลยนะ นะครับพวงมาลัยนี่ก็สามก้านแท้เดิมนะครับนะได้เป็นเครื่องเล่นเดิมนะวิดีโอ เอฟ เอ็ม ซี ดี นะครับแอร์ได้เป็นแบบออโต้นะเกียร์ออโต้เป็นเบาะผ้านะฮะทรงเดียวกันเลยนะครับด้านหลังเป็นไงฮะด้านหลังก็พับได้เหมือนกันนี่ด้านหลังผ้ายางนะฮะเป็นของโน้ตนะอันนี้สารโน้ตแท้นะครับตัวน็อตนะฮะฝาท้ายไม่มีขยับครับนะไม่มีขยับ นี่นะฮะตัว Nissan Note นะครับสวยๆเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูก็ค่าตัว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ นะก็จะผ่อนเหมือนกันผ่อนสบายๆ
ผ่อนเหมือนกันค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะได้เป็นตัวแบรนด์
ครับผม
nissan ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะมาทางนี้มาทางนี้นะคะมาเอารถแบรนด์แบรนด์หลักกันไปบ้างนะคะสำหรับ
ใช่ครับ อ่ะ นี่นี่นี่
Toyota Yaris นั่นเองนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์
อ่า
หนึ่งจุดสอง ตัว ที อาร์ ดี Sportivo ด้วยนะคะรถปี
ครับ
สองพันสิบห้า ชุดแต่งแท้จากโรงงาน
นี่เลย
นะคันนี้นะดูสวยๆแบบนี้เลยแต่งชุดแต่งเป็นตัวสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคัน
นี่ อ่าเป็นไงฮะ
นะสเกิร์ตรอบคันไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะคะไฟเลี้ยวที่แก้มมอง
ใช่
แก้มด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้เลย
อ่า
ในส่วนของภายในพวงมาลัยนะคะสามก้านสวยๆแอร์แบ็กคู่หน้าเบาะหนังแอร์ออโต้ไม่ใช่แอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้หน้าจอ touch screen จากโรงงานนะคะในส่วนของหลังคาสีดำนะรุ่นตัวของ ที อาร์ ดี Sport เลยนะคะม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะออกแบบนี้นะห้องผู้โดยสารนะคะกว้างขวางนะคะคันนี้นะเบาะ กระจกข้างนะคะพับไฟฟ้าด้วย
อ่านี่อ่าด้านหลังพับเบาะได้อีกแล้วพี่เห็นไหม
นี่ ด้านหลังพับเบาะได้นะวัยรุ่นสันเขื่อนนะได้เหมือนกัน
อ่า สายรุ่นสายเขื่อน
นะ
จัดไป
อ่ะจัดไปนะคะในส่วนของประตูด้านหลังนี่เป็นไงมาพร้อมกับ
นี่ อ่าเป็นตัวแฮชแบ็กด้วย นี่
โลโก้ ที อาร์ ดี
อ่า
Sportivo อย่างนี้นะคะรุ่นย่อย Yaris ได้ทะเบียนสวยๆไปด้วยเซ็นเซอร์ถอยมีให้
อ่าสวยๆ
นะคะตัวรถสีขาวปี สองพันสิบห้า
ครับผม
ราคาดี สามแสน กว่าบาทนะคันนี้ราคาน้องใจอยู่ที่สามแสนสองหมื่นเก้าพัน
สามแสนกว่าบาท ครับผม
บาทเท่านั้นนะค่างวดเหมือนกัน
ครับ
ห้าพันไปปลาย
โอ้ผ่อนสบายสบาย
ผ่อนสบายแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด
ครับผมยาวๆกันเลย
ยังได้อยู่นะ
อ่ายาวๆเลย
ยาวๆกันเลยนะคะสำหรับตัว
ครับผม
Yaris ที อาร์ ดี คันนี้นะคะใครที่มองหาอยู่นะได้รถแฮชแบ็กห้าประตูแบรนด์หลัก
ครับ นี่ อ่า ครับ
ของ Toyota ด้วยนะใครไม่ชอบสีขาวมาทางของดำกันบ้าง
ใช่ครับนะ นี่ จัดสีดำให้หน่อย
นะคะ มาจัดสีดำกันคันนี้ลูกค้าได้รถปีใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคันนี้
ใช่ครับ
เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E สีดำ
อ่า
นะคะดูด้านหน้าดูไฟหน้า
นี่ แท้เดิมไฟหน้าใสกิฟเลย
โห ไฟหน้าใสกริบๆจากโรงงานแบบนี้นะ
เป็นไงฮะ นี่
สวยๆเลย
ในส่วนตัวล้อแม็กนะล้อแม็กกันลอย
ล้อแม็กอลอยจากโรงงานนะคันนี้นะคะและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์
นี่
เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น
ใช่ครับ
ภายในเป็นเบาะผ้านะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยมัลตินะคันนี้นะคะในส่วนของรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดจากพวงมาลัยได้เลยแอร์ออโต้นะเครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อบลูทูธอันนี้ทำได้นะคะในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้นะ สวยๆเลยนี่ดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะ
โอ้โหเป็นไง พับได้อีกแล้ว
พับได้อีกแล้วนะคะ
กลางนั่งได้อีกแล้ว
พับเบาะนะลูกค้าบ้านไหนนะคะค้าขายนะไม่ต้องเอากระบะนะเอารถประหยัดน้ำมันรถแฮชแบ็กห้าประตูเนี่ยขนอะไรก็ขนไปได้เลยนะคะในส่วนของด้านหลังนี่
อ่านี่ สวยๆนะ
สวยๆเลยโลโก้ yaris
อ่ากระจกแท้เดิมทั้งหมด
นะคะ แท้จากโรงงานนะเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะคะได้ตัวรถสีระสีรำสีดำนะคะ
ใช่แล้ว สีดำสีดำเออสีดำ
ตัวรถสีดำราคา
อ่า
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่างวดผ่อนเริ่มต้น
ครับผม
หกพัน ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่างวดนะคะดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาด้วยนะจ๊ะลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นี่ทอโต้เลย
แปดสิบสี่งวด ใช่ครับ นี่คันนี้เลยยาริส
คันนี้เลยนะคะ
อ่านี่เลยมา
จะบอกว่าคันนี้ซื้อตัวรถไม่พอมีของแถมให้
มีของแถมให้
ได้ที่แขวนผ้าหลังรถให้ด้วยอ่ะ
ที่แขวนผ้าหลังรถ
สงสัยดิ
เป็นยังไง
นะคะสงสัยเป็นยังไงนะคะมากัน
เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู นะไฟหน้า นะไฟหน้าได้แท้เดิมเลยนะดูป้ายทะเบียนสวยด้วยพี่
ทะเบียนสามตัวด้วยนะ
อ่าทะเบียนสามตัว
สามตัวตรงๆนะไม่ต้องกลับไม่ต้องตัดนะ
ครับผม ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องตัดเยอะนะไฟตัดหมอกมีให้ไฟ
นอกเรื่อง <laughs> นอกเรื่องแล้ว
แอล อี ดีมีให้
นะ
ตัวล้อลงมาแล้ว
ล้อแม็กแต่งมาให้แล้วนะคะ
อ่าแต่งมาให้แล้วสวยๆ
หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคันนี้
ครับผม
ที่สำคัญเลขไมล์ สามหมื่น โลเท่านั้น
โอ้โหไม้สามหมื่น
ไมล์สามหมื่นใช่ภายในเป็นเบาะผ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุม control ต่างๆจากพวงมาลัยได้เหมือนกันนะคะหน้าจอ ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธ แอร์เป็นแอร์ออโต้ให้นะคะเกียร์ออโต้นะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะปุ่ม Engine Start นี่ม่านบังแดดนะคะถุงยังอยู่แบบนี้นะและที่สำคัญบอกแล้วด้านหลังเขามีของดีนะคะเบาะหลังพับได้ด้วยนะ
อ่าเบาะหลังพับได้
มือจับดีไซน์มาสวยๆเบาะหลังพับได้นี่
นี่ โอ้โหมีโครงเหล็กให้แขวนผ้าแขวนเสื้อผ้า
แขวนผ้า วัยรุ่นเขาเรียกว่าอะไรเหล็ก
อ่า โลบาโลบา
roll bar นะคะ
อ่า
วัยรุ่น roll bar นะ
ใช่ครับ
หลายๆบ้านนะคะ
นี่ ตัวน็อตนะฮะสายกิฟเลยสปอร์ตเบนอาร์คต่างๆอ่า
และ น็อตไม่มีขยับนะคะน็อตไม่มีขยับนะในส่วนของปลายท่อ
ใช่
แต่งมาให้แล้วเรียบร้อย
แต่งมาให้เรียบร้อยเสียงเพราะ
ถ้าว่าคันนี้นะจัดทรงลงล้อแต่งปลายท่อมาให้เครื่องเดิมนะเครื่องเดิมโรงงานนะคะรถห้าประตูนี่แล้วดูฝาท้ายมาพร้อมโลโก้ซูซูกิแบบนี้นะคะรุ่นย่อยสวิฟนะคะไฟเบรกดวงที่สาม
ใช่ครับ เครื่องเดิม เครื่องเดิมโรงงานเลย อ่า นี่ อ่า ใช่ครับ
มาเสาอากาศมีให้
เสาอากาศมีให้ได้เป็นเครื่องดูโอเจ็ต
นะคะ ช่องห้าช่องเจ็ดดูได้
ดูดูได้หมด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
คนละช่องอันนี้เสาอากาศรถ
คนละช่องคนละช่อง
อ่า
นะคะ
มา
คันนี้
คันนี้ค่าตัวเท่าไหร่พี่
ปี สองพันยี่สิบค่าตัวไม่ใช่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่าตัวนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่
ครับผม
หกพัน บาทเท่านั้นนะ
ใช่ครับ
ได้รถสีสวยๆรถที่คล่องตัวในการใช้งานนอกเมืองในเมืองเที่ยวต่างจังหวัดได้หมดนะ
ได้หมดโอ้โหสบายสบาย
สบายๆเลยนะคะ
รถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันนะ
มาอีกหนึ่งคัน
ฝากไว้ด้วยสำหรับซูซูกิสวิฟ
แบรนด์มาสด้านะคะตัวรถสีดำแบบนี้
ครับ
ลูกค้า รถปี สองพันยี่สิบสอง นะเครื่องยนต์
ใช่ครับ
พันสามร้อย คันนี้นะคะ
หูเครื่องยนต์มันสาม
ตัว e-sport นั่นเองนะคะสำหรับ
อ่า
Mazda สอง สีดำ Hatchback ห้า
ครับ
ประตู
ห้าประตู
นะคะโลโก้ปีกนกแบบนี้
นี่ อ่า
นะ นกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
เป็นเอกลักษณ์ใช่ครับ
มาเข้ามาแวะดูนะคะ
นี่ โครเมียมนะ สวยๆ
กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลย
นะครับ อ่าไฟหน้า
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
อ่าใช่เป็นไงไล่ไปเลย
นะคะ ไล่ไปไล่ไปล้อแม็กจากโรงงาน
นี่
สวยๆแบบนี้เลยนะคะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ
อ่า จัดมาครบ
จัดมาครบแล้วในส่วนของเบาะเป็นเบาะผ้าพวงมาลัย multifunction นะ พวงมาลัย multi นะเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่
เลขไมล์คันนี้ผมจะบอกว่า
บอกว่า บอกว่า
สองหมื่นโลเท่านั้นครับ
เลขไมล์สองหมื่นโลเท่านั้นนะคะในส่วนของหน้าจอหน้าจอทัชสกรีนมีให้
โอ้โห รถไปยี่สิบสอง
ใช่
ไมล์สองหมื่นโลจอทัชสกรีนแอร์ออโต้นะควบคุมเครื่องเล่นโดดิโอได้ตรงกลางนะมีโหมดสปอร์ตให้ใช้ด้วย
ใช่แล้ว อ่ะ
ขับกันมันๆเลย
ขับกันมันๆเลยนะ
ประหยัดน้ำมันด้วย
ตัวสปอร์ตนะตัวนี้
นะ อ่าได้รถประหยัดน้ำมันขับสนุก
นะ ดู
นะครับตัวแฮชแบ็ก
ดูในส่วนของตัวห้องโดยสารนะคะห้องโดยสารพับเบาะได้แบบนี้นะคะ
อ่านี่
เบาะพับเบาะพับอีกแล้วนะ
ใช่เบาะพับอีกแล้ว
นี่เก็บของขนของได้นะ
นี่แหละที่เขาบอกว่ารถเนี่ยพับเบาะได้ไหมได้นะเพราะมันเป็นแฮชแบ็กที่เราไล่มาทุกคันเป็นแฮชแบ็กทั้งหมด
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพับเบาะได้ทั้งหมดห้องโดยสารด้านหลัง
อ่ะ
เป็นไงฮะ
นะคะ ดูโลโก้มาสด้าสองนะคะ
อ่า นี่
โลโก้มาสด้าสองนะคะ โลโก้ Skyactiv
อ่า
แบบนี้ตัวรถสีดำไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้
ใช่ครับจัดมาให้ครบครบ
ลูกค้า จัดมาให้ครบๆเลยและที่สำคัญนะจะบอกว่าคันนี้นะคะปรับราคาลงแล้วด้วย
ปรับลงแล้วด้วย
ใช่น้องจ๋ายคันนี้นะคะเราเสนอขายนะปัจจุบันราคาเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน
ค่างวด แปดพัน นะ
ค่างวด แปดพัน
ลูกค้าประวัติดีขอดอกเบี้ยพิเศษได้อีก
โอ้โหเอาเรื่องนะ
นะคะเอาเรื่อง
แล้วก็คือรถปียี่สิบสองเนี่ยแล้วผ่อนแล้วเอ่อไม่ไม่แค่สองหมื่นโล
ใช่ ไม่สองหมื่นโลประวัติศูนย์เช็คได้
อ่า โอ้โหนี่ถือว่ารถน้องป้ายแดงเลยนะ
นะ ประกันศูนย์ยังอยู่
ครับผม
นะคะ
น้องป้ายแดงเลย
สำหรับตัวมาสด้า
ครับผม
นะจ๊ะ
นะไล่ไปเลยนะใครชอบตัวไหนก็สามารถนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย
ใช่แล้ว
นะครับผ่อน
นะคะ
สบายๆ
ผ่อนสบายใช่
อ่าใช่ครับ
ผ่อนสบายสบายออกรถวันนี้
ใช่ครับ
ผ่อนอีกทีเดือนหน้า
ปี อ่ะจะไปปีหน้าใช่ไหม
ใช่ <laughs> นะ
ปล่อยทีเดือนหน้า
ผ่อนอีกทีเดือนหน้านะ
อ่ะ
ลูกค้าสำหรับรถแฮชแบ็กห้าประตูรถประหยัดน้ำมันวันนี้เราสองคน
ครับ อืมจัดมาให้แล้ว
จัดมาให้แล้ว
ก็สมมติถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนะที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะบริษัท thorauto เราติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับใครติดต่อช่องทางเข้ามาออนไลน์เราก็จะมีพรม
ใช่
diamond cut ให้
ใช่แถมพรม
โปรให้
แถมพรม diamond cut นะมีสีให้เลือกมากกว่า
ใช่
ยี่สิบ เฉดสีนะ
ใช่
เลือกสีได้
เลือกสีได้
นะคะเลือกสี
เลือกจะเอาพรม จะเอาพรมหรือจะเอากล้องหน้าอ่าเอากล้องหน้าก็ได้
จะเอาพรมหรือจะเอากล้องนะ นะคะจะเอาพรมเอากล้องบันทึกหน้าหลังได้นะคะเราจัดให้ลูกค้าได้หมด
ใช่ครับ ใช่ติดต่อเข้ามาได้เลย
นะจ๊ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะทอโต้ของเราตั้งอยู่ริมถนนสุวินทวงศ์นะจ๊ะตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะเปิดให้บริการลูกค้าทุกวันตั้งแต่
ครับผม ใช่ครับ อ่า เก้าโมง
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็นกันเลยทีเดียว
ใช่
ยาวๆ
เปิดให้บริการทุกวันด้วยไม่มีวันหยุดด้วยนะจ๊ะ
ไม่มีวันหยุด
นะจ๊ะบอกก่อน
แวะเข้ามาดูได้เลย
แวะเข้ามาได้เลย ไม่ซื้อไม่ว่าแวะมาทานน้ำเย็นๆกันก่อนที่นี่ Thor Auto
ครับผม
นะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนคู่หูคู่ป่วนแห่ง Thor Auto นะคะก็เอารถดีๆ
ครับผม
รถแฮชแบ็กห้าประตู มาแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ ได้ตัดสินใจ
เลือกใช้กันแล้ว
เลือกใช้นะคะ
ครับผม
แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
อ่า
นะจ๊ะแต่ยังไงก็ฝาก Thor Auto ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยใครอยากได้อะไรติดต่อเข้ามานะคะวันนี้พวกเราคู่หูคู่ป่วน
ครับผม ติดต่อเข้ามา ดูโอครับผม อ่ะ
นั่นละ
ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า
สวัสดีค่ะ เออ
<laughs> สวัสดี